ไปออกไปหน้าเขาพันบอล กัดครับ ดูครับ ดูครับโอ้ยโอ้ยหนักๆเลยครับอือ ปลาดุกหรือปลายังครับหนักๆเลยครับ โอ้ยเกาะครับ โอ้ยหลุดบ่เนี่ย โอ้ย โอ้ยยัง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 อยู่ครับ โอ้ติดครับ โอ้ย หลุดไปเนาะ โอ้บลูติดยังครับ ไพ่ขึ้นอยู่ครับ โอ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้ย สอง ไม่ที่สองครับ ไม่ที่สองเอาเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้ว่าอยู่บ่ ไม่รู้ว่าอยู่บ่นะครับ ไม่ที่สองครับ โอ้ อยู่บ่เนาะ อุ้ยอุ้ย